โดดน้ำครับ ลิงโดดน้ำ <laughs> ใครเคยเห็นลิงโดดน้ำไหมครับ ลิงโดดน้ำเนี่ยมันเดี๋ยวมันโดดน้ำละนี่หนึ่งตัว <laughs> อ่ะโดดอีกโดดอีก โดดอีกไหม ไม่มีโดดครับลิงว่ายน้ำครับ เจอจระเข้หรือเปล่าน้องมีจระเข้หรือเปล่า มันโดดน้ำลอดจระเข้ไหมไม่ใช่ครับ มันร้อนหรือเปล่า เราก็มองหาครับว่ามีฮอกไกก็หรือว่า ฮอกไกจูเนียร์หรือเปล่าไม่มีแอบมองหมอหนุ่มครับมันแอบมองหมอหนุ่มเดี๋ยวก่อนนะ มึงยังไงเนี่ยมึงยังไงเนี่ย ไอเวรตันไหล ไอ้ว่าไงว่าไงมึงจะเดินหาใครมึงมองใครมึงมีปัญหากูเหรอฮะฮะ มีปัญหา มี <laughs> ปัญหาอะไรนายหนาไปแล้ว <laughs> ทำอะไรมัน <laughs> เนี่ยโอเคโอเคอะไรครับ monkey monkey มันครับ monkey นี่มาเป็นพวนแล้วครับมาเป็นพวนแล้วมันพวนแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วแย่งจะแย่งจะแย่ง
Ya, bos Shaggy
จะแย่ง เผลอไม่ได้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 พวกนี้นี่ฮะ ไอ้เจ้านี่ครับจ่าฝูงหายไปแล้วจ่าฝูง
Hiding, hiding.
ว่าไงจ่าฝูงอยู่ไหนพี่
ทำไมอันนี้ด้วย
น่ครับตัวเล็กตัวน้อยอันนี้เมื่อกี้เพิ่งจะโดดน้ำเล่นกัน
ลุงี เออ
มันโดดน้ำเล่นกันตรงนู้นน่ะ โดดยังกับคนไปเลยนะ <laughs> มันโดดน้ำ jump
ใช่ใช่
water ย่า
Ini mangrove.
โอ้ย
ย่า นะ ว่าไงอย่าป้าโทรศัพท์ว่าหนีนะ <laughs> โอ้โห
Shaggy, Shaggy.
นี่
อันนี้เขาเลี้ยงไหมอะลิง
มันอยู่ในป่าครับอยู่ในป่ากันงั้นเลย
มันอยู่กันอย่างนั้นเลยโอ้ย
มันก็นอนนอนงั้นแหละ
Shaggy mama,
<laughs>
I look.
หวงที่หวงที่หวงที่
ไม่กลัวไม่กลัวนี่นี่นี่มา
โอเค เนี่ยตัวน้อยตัวน้อยกัน นี่ <laughs> อะไรอะไร นี่ชอบมันชอบกันครับมันชอบเอาเลยเอาเลย อันนี้น่าจะจ่าฝูงหรือเปล่า
Shaggy.
ไอ้พวกนี้มันจะกลัวไงเ ดี๋ยวกลัวจ่าฝูงเห็นไหม
I look, I look.
ไม่ลูกเขาจะเอา
จ่าฝูงหรือเปล่า เอาละ
แล้วอย่างนี้มันกวนชาวบ้านไหมอ่ะ
ไม่กลัวไม่กลัวครับเราอยู่เฉยๆมันอยู่แล้ว
เขาก็อยู่ของเขาอย่างนี้ใช่ไหม
นอนอยู่ในนู่นแหละ
อ๋อ
นอนในป่านั่นแหละนอนในป่า เดี๋ยวมันโดดน้ำเล่นกันแล้ว
มันร้อนนะสิอากาศร้อน
ไอ้มึงชื่ออะไรบอกมารายงานตัวด่วน โดดแล้วโดดแล้วโดดไปแล้วมันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้วโดดไปแล้วครับ มีเขากระไดจูเนียร์หรือเปล่า เขากระไดจูเนียร์มันโดดไปแล้วโดดไปแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วอันนี้ลิงสองฝ่ายครับฝ่ายแม่น้ำกับฝ่ายป่าโม่ครับ <laughs> ฝ่ายแม่น้ำฝ่ายป่าโม่ครับลิงแม่น้ำฝ่ายป่าโม่เอาเลย อย่า จ่าผมไอ้นี่ ไอ้ โดดน้ำไปแล้วครับโดดน้ำหนีเลย <laughs> โดดน้ำหนีไปแล้ว ลิงแม่น้ำโดดน้ำหนีไปแล้วเอ้ยลิงแม่น้ำโดดโน่นดำโน่นน้ำดำหนีดำหนีมันดำน้ำเป็นด้วยนะ <laughs> ดำน้ำหนีนู่นนู่นนู่นไปอยู่นู่นดำน้ำอยู่นู่น <laughs> ดำน้ำหนีนี่นี่ได้วิ่งได้วิ่งดำน้ำหนีปุ๊บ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 ดำน้ำหนีไปแล้วเนี่ยมันดำน้ำเป็นด้วยนะ ไม่ใช่เมื่อกี้ดำน้ำอย่างนี้นะดำน้ำหนีด้วย
แล้วทำไมเขาต้องตีกันด้วยอ่ะ
คือไอ้นี่มันเป็นลิงแม่น้ำไอ้นี่คือลิงบนฝั่ง
ลิงโบก
ลิงบกกับลิงแม่น้ำ <laughs> เหมือนกัน
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่เขาจะแบ่งกันพวกนี้ เอา
เอาแล้วเวลาเราให้อาหารเขาอ่ะ
ครับ ครับ ให้อาหาร
เขาก็มาแย่งกันอย่างนี้สิ
ก็ปกติแหละมันก็ต่างใครได้ใครใครก็ไปก่อน
น่าสงสารมันเยอะเนาะ
นี่ครับลิงแม่น้ำกับลิงแม่น้ำนี่จุดชมวิว monkey ครับ monkey สุดยอดเลยครับ เป็นเรื่องปกติของ สัตว์นะครับ <laughs> ลิงแม่น้ำลิงแม่สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีว่าไงเขาไม่มีอะไรกินแล้ว <laughs> ไม่กินแล้ว มันไม่มีอะไรกินเมื่อกี้เองเอ้ยอย่าเอาโทรศัพท์ข้าไปดิเมื่อกี้มันโดดน้ำกันลิงแม่น้ำกับลิงป่าครับในป่าฝั่งคืออันนี้คือลิงแม่น้ำลิงแม่น้ำ อันนี้คือลิงข้างในบนฝั่งเขาเรียก ลิงบกกับลิงน้ำนี่หว่าเมื่อกี้มันดำน้ำอย่าตรงนี้นะดำน้ำปุ๊บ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 มันก็ไปโผล่งุ้นแหมมันโคตรฉลาดเลยไอ้ลิงพวกนี้นะ นี่ <laughs> นี่ครับพออาหารหมดมันไม่สนใจเลย <laughs> มันไปเลย เมื่อกี้เห็น ดำน้ำสุดยอดเลยดำน้ำอ่ะนี่ครับลิงหมดแล้วครับอันนี้คือลิงรูปปั้นนะนี่ลิงรูปปั้นเมื่อกี้มันโดดน้ำตรงนี้ครับมันจะจุดกระโดดน้ำคือจุดนี้นะครับลิงมันจะอยู่จุดนี้ครับโดดน้ำ นี่โดดน้ำของมันอยู่ตรงนี้เลย ลิงก็อยู่ตรงนี้ครับ เวลามันมาปุ๊บลิงบกลิงน้ำแต่ลิงน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะลิงน้ำมันก็อยู่ตรงนี้เลยครับนี่ลิงน้ำเห็นไหมครับมันดำน้ำดำน้ำแล้วดำน้ำแล้วดำน้ำไปแล้ว ดำน้ำดำน้ำ มันก็ดำน้ำแล้วดำน้ำ นี่เงียบสงบครับนี่มันอยู่ตรงนี้ก็เลยมองเห็นหรือเปล่านะ
กัดกันไหม
โทรศัพท์มันก็จะมืดๆนิดนึง นี่ครับเห็นไหมฮะ ลิง มันก็จะเดินรับเดินน้ำตามน้ำเห็นมันเดินไหมครับเหมือนคนเลยครับไอ้ตัวเล็กเดิน เดินเหมือนคน มันอร่อยเลยครับอร่อย นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ นี่ครับ
ไอ้ตัวนี้
<laughs> นี่ไอ้โบ อัลลอฮ์อัลลอ
แต่ทำไมมันหยิ
ฮ์
บแรงจังเนี่ย
หยิบแรงหยิบแรงมากเราอยู่เฉยๆต้องยื่นแล้วอยู่เฉยๆ
น้องภูเวลาให้น้องภูต้องให้เฉย
ให้ เฉยได้ นี่
ๆมาค่ะแม่
นะเป็นไงเป็นไงครับ เป็นไงครับ โอเค โอเคโอเคโอเคอ้าวโดนเลย โดนเลยครับโดนครับท่าน โอ้ไอตัวน้อยเอ้ยเอาอะไรอะไรตัวใหญ่ตัวใหญ่
เขา
big foot big foot monkey foot
ไม่กัดแม่
โอเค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 ขออ๋อโดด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 
ลิงไม่กัดคนให้ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนแม่ให้
โอเคเลยอะไรอะไร
อย่าไปแย่งกันสิ
อย่าแย่งแย่งอย่าแย่ง
แม่ไม่
น่ ยอดยอด monkey monkey Thailand เนี่ย
หางฟาดเท้าเต็ม
หางฟาดหางฟาด โดดน้ำไปแล้วครับมันโดดน้ำไปแล้วนู่นรออยู่ในน้ำครับรออยู่ในน้ำอันหนึ่ง <laughs> รออยู่น้ำ you baby baby ไลยู โอเคดำน้ำแล้วดำน้ำไปแล้วครับท่านดำน้ำไปแล้วโดดน้ำ jumping jump jump
โยนลงไปถูกโยนลงไปในน้ำโอ้ไม่ทันละ
โน่นโน่นโน่น โน่นโน่น ลิงโดดน้ำลิงโดดน้ำ นะฮะลิงโดดน้ำครับลิงโดดน้ำ
มันไม่มองอ่ะมันไม่มองโซเบีย
ไม่มองเลยอะ โอเคเลย นี่ดำไปแล้ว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 
ดำนานด้วย
ดำน้ำด้วยครับ
นี่ไม่โผล่ขึ้นมาเลย
โอเคโอเคดำนานดำนาน อร่อยเลยอ่ะโหเมื่อกี้แบบ <laughs> หมอหนุ่มไม่ทันมันเลยไอ้นี่มันเล่นมาโอ้โหมันป้าจากมือหมอหนุ่มหมดแล้วแหมมึงนี่ใช้ได้เลยไอ้นี่อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง อิมทำอะไรเนี่ยมึงจะกินอะไรฟ้าอะไร ดูพวกมันดูพวกมันแอบอยู่หลังหมอหนุ่มนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับมันสุดยอดกันเลยครับมันสุดยอดไอ้พวกนี้ครับเนี่ย นี่ครับไอ้ลิงผมนี่นะครับลิงภูเก็ตสุดยอดเลยครับ เราเจอกันเจอกันมันอร่อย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 สุดๆเอาละมันหยิบอะไรครับแม่ค้าโยนแล้วแม่ค้าโยนแล้ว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  โยนแล้วรถแม่ค้าโยนแล้วครับโยนอะไรกินนี่ครับ นี่เดินมาเป็นฝูงแล้วว่าไงพวกว่าไงพวกโอ้โหโยนสุดยอด นี่ครับมันคืออะไรครับอ๋อน้อยหนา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 อร่อยอร่อย น้อยหนาอร่อย นี่น้อยหนาครับน้อยหนาลิง ลิง <laughs> ไอ้พวกนี้ครับสุดยอดสุดยอดเลยมันไม่เห็นหมอหนุ่มครับมันไม่เห็นหมอหนุ่มเดี๋ยวก่อนนะมันมาอยู่ใกล้ๆกูมานี่มา หมดแล้วข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวหลาม เกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงกินน้อยหนาแทนน้อยหนาอุดหนุนแม่ค้ากล้วยเลยครับใครที่มาเที่ยวตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
จุดชมลิง
จุดชมลิงภูเก็ตอะไรสเลสเลนะ
เกาะสิเล
เกาะสิเลภูเก็ตนะครับก็มาถึงตรงนี้ก็แม่ค้าจะมากี่โมงกี่โมงอะอุดหนุนกล้วยเลยส่วนมากมากี่โมงไงครับ นะครับ
9 โมงครึ่ง
9:30ประมาณถึง
6 โมงเย็น
6 โมงเย็น 9:30ถึง 6 โมงเย็นนะก็มาอุดหนุนแม่ค้าเลยอันนี้จุดชมวิว สเล ภูเก็ต
สิเล
เกาะสเลเกาะสเลภูเก็ตนะครับมีลิงเยอะแยะมากมายพร้อมที่จะกินกล้วยของคุณป้าครับ <laughs> อร่อยอร่อยนะครับนี่จุดชมวิวภูเก็ตเดี๋ยวเห็นครับนี่ อยู่ตรงนี้นะครับนี่จุดชมวิวภูเก็ตนี่ จุดชมวิวลิง monkey นี่ครับจุดชมวิว monkey ครับจุดชมวิว monkey มาเที่ยวได้เลยครับจุดนี้เลยครับที่เราเห็นครับตามป่าตามเขาอันนี้ก็รถหมอหนุ่มครับขี่มาจากกรุงเทพครับมาถึงเกาะสเลจุดชมวิวภูเก็ตครับนี่ครับหมอหนุ่มครับ นี่ครับของจริงครับผมอยู่ที่นี่แล้วนะครับ <laughs> DJ Num หรือหมอหนุ่มครับนี่365องศาครับอยู่ที่ของจริงครับ วิวของจริงครับไม่ได้ โม้ขี้ จุหรือว่าล้อเล่นโกหกครับจุดชมวิวจริงๆครับ นี่ครับ เราเจอครั้งครับนี่ครับ ร้านกล้วยเปิดตั้งแต่9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับอุดหนุนได้ครับให้ลิงกินครับกล้วยมีน้ำคนกิน ก็ได้ลิงกินก็ได้มีน้ำบริการมีทุกอย่างที่เป็นน้ำกล้วยมะพร้าวถั่ว <laughs> เยอะแยะมากมายดูเองครับผมบอกไม่ได้เหมือนกันครับโอเคครับ ถ้าเกิดว่าสั่งก่อนโทรมาได้ใช่ไหม ว่า ไม่สะดวกโทรศัพท์เนอะ โอเคครับไม่เป็นไรครับก็มาเจอ ขายทุกวันนะ ทุกวันตั้งแต่9 โมงเช้าไปแล้วถึง6 โมงเย็นครับก็เจอป้าอยู่ที่นี่ครับมีทั้งกล้วยทั้งถั่วทั้งข้าวโพดให้ลิงคนกินก็ได้จะไปกลับบ้านซื้อบ้านก็ได้มีน้ำมีอะไรทุกอย่างหมด ทุกอย่างก็คือตามที่เห็นนะพูดได้โอเคครับขอบพระคุณครับ